สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น ทางด้านไฟฟ้า ก็คือเรื่องของ overload นะครับ ทำไม เราต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน overload ครับ อย่างเช่นในงานบางงานเนี่ยถ้าสมมติว่ามอเตอร์ทนกระแสได้แปดแอมป์ แต่มันกินกระแส ที่เกินกว่านะครับ ก็คือเก้าแอมป์เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเรายังใช้มันอยู่เนี่ยขดลวดในมอเตอร์ก็จะพังทันที นะครับ พอ ขดลวดพังเนี่ยอุปกรณ์ป้องกันที่เรามีคือ circuit breaker ป้องกันการลัดวงจรมันไม่ตัดนะครับ หรือ Earth Circuit Circuit Breaker หรือการฝังสายดินเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ตัดไม่ช่วยอะไรได้ พอ overload ปั๊บเนี่ยขดลวดไหม้ทันทีเลยครับเพราะฉะนั้นนี่คืออุปกรณ์ป้องกันตัวที่สามที่ผมพูดถึงนะครับ ย้ำเลยนะครับ เราใช้ overload เมื่อไหร่แล้วไม่ใช้เมื่อไหร่สำคัญมาก ช่างไฟฟ้าบางคนยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ใช้ overload เมื่อไหร่ไม่ใช้ overload นะครับงานที่จะใช้ overload มีงานเดียวเราเรียกว่า variable load ก็คือโหลดที่ใช้ในงานของมอเตอร์นั้นมีการเปลี่ยนแปลง น้ำหนักที่มันไปฉุดตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่นระบบสายพานเรามีมอเตอร์ขับระบบสายพานอยู่ แล้วน้ำหนักที่อยู่ในสายพานเห็นไหมครับ ถ้าเรายกตัวอย่างเลยอย่างเช่นสายพานที่ขนถ่านหินเข้าไปในโรงไฟฟ้า เรามีมอเตอร์หมุนในการขับ ถ่านหินเข้าไปในโรงไฟฟ้า นะครับถ่านหินที่มาเป็นไงครับที่มาจอดที่ท่าเรือ เราเอาระบบ นะครับระบบของ เครน หรือตัวยกน้ำหนักใส่ยกจากเรือขึ้นไปที่สายพาน เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆน้ำหนักที่สายพานจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลักษณะนี้เราเรียกว่า variable load คือโหลดที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พอโหลดที่เปลี่ยนแปลงปั๊บมอเตอร์ก็จะอะไรครับดึงกระแสจาก การไฟฟ้าเพื่อเอาชนะ น้ำหนักตัวนั้นเขาเรียกว่า เพื่อสร้าง torque ให้สูงขึ้นคือมีแรงบิดที่จะฉุดสายพานได้เห็นไหมครับน้ำหนักเปลี่ยนแปลงกระแสที่ดึงเข้ามอเตอร์ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งอะไรครับถ้าเราไม่มี overload เมื่อไหร่พอมันเกินแปดแอมป์เมื่อไหร่ปั๊บเป็นไงครับมอเตอร์ทนได้แปดแอมป์เราใส่ไป น้ำหนักมันฉุดได้เก้าแอมป์เมื่อไหร่ ขดลวดก็จะเกิดความร้อนแล้วก็ฉนวน insulation ที่อยู่ในขดลวดของมอเตอร์ก็จะลัดวงจร เขาเรียกว่า short turn มอเตอร์ไหม้ทันทีเลย ถ้าเราไม่มี overload เห็นไหมครับ ตัวนี้คือเราเรียกว่า variable load ต้องมี overload เมื่อไหร่ไม่มี overload ครับ เรา start มอเตอร์โดยตรงได้หรือ start ผ่าน magnetic ก็ได้ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ เหมาะสำหรับอะไรครับ เหมาะสำหรับ fixed load คำว่า fixed load ก็คือโอกาสที่อะไรครับ การเปลี่ยนแปลงของ load ของมอเตอร์ที่ไปฉุด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น มอเตอร์ที่ไปขับปั๊มลมเห็นไหมครับ ปั๊มลม ดูดอัดดูดอัดป๊อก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 หรืออะไรครับ fixed load ก็คือมอเตอร์ที่ไปขับปั๊มไฮดรอลิก เรา fix ไว้เลยว่าที่ release valve ไว้ที่ สองร้อย บาร์ เพราะนั้นโอกาสที่มันจะสูงกว่า สองร้อย บาร์ไม่มี ก็คือป้องกันมอเตอร์ที่ไปฉุดไฮดรอลิกปั๊มนั่นเอง เพราะนั้นลักษณะนี้เราเรียกว่า fixed load หรือมอเตอร์ที่ไปฉุดใบพัดของพัดลมเห็นไหมครับ ใบพัดของพัดลมมีน้ำหนักเท่าไหร่ ตัวนี้เราเรียกว่า fixed load โอกาสที่มันจะเป็นไงครับ เปลี่ยนแปลงใบพัดไม่มีเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้เราเรียกว่า fixed load เราไม่จำเป็นต้องมี overload เพราะโอกาสที่กระแสจะสูงเพิ่มมากขึ้นที่มอเตอร์ทนไม่ได้ไม่มีเลย นี่คือของลักษณะ เราจะใส่ overload ก็ต่อเมื่อ load ของเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างเช่นสายพาน ขนถ่ายวัสดุ หรือขนถ่ายน้ำหนัก แต่ถ้าเราเป็นแบบ fixed load อย่างเช่น มอเตอร์ที่ไปขับพัดลม มอเตอร์ที่ไปขับปั๊มไฮดรอลิก หรือปั๊ม pneumatic ก็ตาม พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องมี overload เห็นไหมครับ แล้วมอ overload มันมีกี่แบบครับ overload มันมี สอง แบบนะครับ แบบแรกคือใช้เป็นแบบ bimetal ก็คือใช้ความร้อนและโก่งตัวของหน้า contact เพื่อไปตัดให้ magnetic ตัดวงจรปักนะครับ ใช้เวลานะครับ ถ้าเป็น bimetal ก็คือยิ่งร้อนร้อนร้อนปั๊บมันจะโก่งตัวปื๊ดปัก เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูต่อให้ดูว่าตัดปั๊บก็เราก็สามารถที่จะเป็นไงครับ ป้องกันไม่ให้เกิด overload ได้นะครับ อันที่สองก็คือ overload แบบอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้จะตัดไวมากปึ๊กเหมาะสำหรับอะไรครับสำหรับ load ที่เป็นใช้กับมอเตอร์ with brake เห็นไหมเราเรามีเบรก clamp อยู่ที่ที่เพลาของของของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ครับเราสั่งให้เบรกมันอ้าออกแล้วมอเตอร์หมุน แต่ถ้ามอเตอร์หมุนแล้วเบรกมันไม่อ้าออกเมื่อไหร่เนี่ยเราจะใช้ชนิดของ bimetal ไม่ได้เลย เพราะมันต้องใช้เวลา แต่ electronic overload เนี่ยจะตัดให้เราทันทีป๊อก ขณะที่มอเตอร์หมุนปั๊บจะใช้แรงบิดเยอะ กระแสจะสูงมากแล้วถ้าเบรกมันไม่ทำงานเมื่อไหร่เนี่ยครับ electronic overload จะตัดทันทีเลย นี่คือสองลักษณะที่ใช้ ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ overload ไม่มีหน้าที่ในการป้องกันการลัดวงจร ไม่ใช่มีหน้าที่ในการรั่วลงโคลงแต่มีหน้าที่ในการรับโหลดเกินของมอเตอร์ แล้วที่สำคัญที่สุดเราจะใช้ overload ก็ต่อเมื่อโหลดของเราเป็น variable load หรือโหลดที่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้มอเตอร์ฉุดงานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด overload มี สอง แบบนะครับ เป็นแบบใช้ bimetal ก็คือใช้ความร้อนแล้วก็โก่งตัว ตัวนี้ใช้เวลา แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ electronic overload แล้วเราตั้งค่ามันยังไงครับ นะครับ โดยปกติแล้วสมมุติว่ามอเตอร์ผมกินกระแส แปด แอมป์ ผมจะตั้งค่าที่ overload มีปุ่มขาวๆ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับ ปุ่มขาวๆตั้งไว้นะครับ ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ของ ไอ เอ็น ครับ ไอ เอ็น แปด คูณ ศูนย์จุดเก้า ก็ เจ็ดจุดสอง เพราะว่าพอถึง เจ็ดจุดสอง ปั๊บ ตัวนี้จะตัดทันที ค่อยๆตัดด้วยนะครับ มันใช้เวลา เพราะฉะนั้น bimetal มันจะค่อยๆโก่งตัวปื๊ดตัด เพราะฉะนั้นระยะเวลาเหล่านี้แหละครับ จะเป็นตัว protect สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เราเรียกว่า safety factor ของ overload ในการทำงาน เพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อวงจรการใช้ overload ให้ดูด้วย ท่านผู้ชมครับ ผมจะต่อวงจร start motor โดยตรงให้ดูนะครับ start motor โดยตรงก็คือต้องเป็นมอเตอร์ที่ขนาดนะครับน้อยกว่า ห้า แรงม้านะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับจากไฟบวกผมเข้า overload ที่เป็น เอ็น ซี นะครับ ต้อง เอ็น ซี ผมใส่ เอ็น ซี แล้วนะครับ จาก overload ก็เข้าอะไรครับ ก็เข้าที่สวิตช์ stop ของผมนะครับ ผมก็ใส่สวิตช์ stop ก็คือ overload นะครับที่เป็น เอ็น ซี ผมเข้า stop ก็คือ บี พี สอง ตัวนี้นะครับ จาก stop ก็เข้า start จาก start ผมก็เข้า magnetic จาก magnetic ผมก็เข้าขั้วลบ เห็นไหมครับ ยี่สิบสี่ โวลต์เป็นขั้วลบ พอผมต่อลายที่หนึ่งเสร็จ ผมต้องเช็คก่อนว่าอุปกรณ์ผมทำงานไหม ก็คือ start แล้วมันทำงาน เห็นไหมครับ ถ้าผมก็กด start แล้วกด stop มันตัดไหม ตัด แสดงว่าวงจรถูกละ ถ้าผม start แล้วตัด overload มันตัดไหม ตัด เพราะฉะนั้นแถวที่หนึ่งเราต่อเรียบร้อยแล้ว แถวที่สองก็คืออะไรครับ ก็คือการนำเอาอะไรครับ เอา auxiliary มาต่อ นะครับ auxiliary เอ็น โอ มาต่อขนานกับตัว start ก็คือ บี พี หนึ่ง ผมต่อขนานกับตัว start แล้วนั่นถึงว่าวงจรนี้เป็นวงจร self holding นั่นหมายถึงผมกดแล้วมันจะทำงานเลย stop start stop ผม start แล้วเรา simulation ดูถ้ามันเกิด overload ตัวนี้ก็คือ โก่งตัวปั๊บตัวนี้จะตัดวงจร เห็นไหมครับ อุปกรณ์ก็จะตัดทันที เพราะฉะนั้นวงจรภาค control เราสมบูรณ์แล้ว เราเหลือแต่วงจรภาคกำลังครับ วงจรภาคกำลังของเราก็จะมีอินเวอร์เตอร์เห็นไหมครับ เรามีอินเวอร์เตอร์อยู่ นะครับ ใช่ครับเราเริ่มต่อ วงจรภาคกำลังกันนะครับ ภาคกำลังผมก็ ต่อมอเตอร์แบบ Y นะครับ เป็นมอเตอร์แบบที่หนึ่งคือ สองร้อยยี่สิบทับสามร้อยแปดสิบ ผมอธิบายไปแล้ว นี่ผมช็อต ที่ปลาย นะครับ ภาคกำลังเนี่ยต้องต่อมอเตอร์ก่อนนะครับ ไม่ใช่เราไฟไปเข้าอินเวอร์เตอร์ก่อน นะครับ แล้วก็อะไรครับ ยู หนึ่ง เข้าที่ magnetic เข้า main contact ของมัน นะครับ แล้วก็ ยู สอง เข้า main contact ตัวที่สอง ก็คือตัว วี หนึ่ง แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่ง เราก็ต่อเข้าไป นี่คือเราต่อภาคมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากต่อภาคมอเตอร์ย้ำเลยนะครับ อยู่ดีเราจะมาเสียบ power supply ที่เป็น สามร้อยแปดสิบ ก่อน แล้วก็มาเสียบที่นี่ไม่ได้เลย เพราะถ้าเราลืมเปิดไฟ สามร้อยแปดสิบ แล้วเราเสียบที่นี่ นั่นคือปลายจะมีไฟ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองข้อควรระวังที่สุดในการ สอนนักศึกษานะครับ ก็คือ การที่ เวลาเราจะเสียบสายเข้า power supply ปลายต้องไม่เปลือยนะครับ ยกตัวอย่างเลยผมเห็นไหมครับ main contact ตัวที่หนึ่งผมเสียบปั๊บผมก็มาเสียบที่ power supply เพราะฉะนั้นโอกาสที่ปลายเนี่ยจะสัมผัสมือผมไม่มีเลย นี่คือระบบ safety หรือระบบป้องกัน ตัวที่สองขั้วที่สองเห็นไหมครับ ก็เข้าที่ แอล สอง ของอินเวอร์เตอร์ แล้วก็สุดท้ายก็คือ แอล สาม ก็เข้าที่อินเวอร์เตอร์ตัวที่สาม ผมเกิดไฟอินเวอร์เตอร์เห็นไหมครับ กด start inverter ด้วย นั่นหมายถึงทุกครั้งที่ผม start มอเตอร์เป็นแบบ direct ผมกดปั๊บ ไฟสามเฟสก็จะผ่าน magnetic แล้วก็เข้ามอเตอร์ มอเตอร์ก็จะหมุนทันทีเลยเห็นไหมครับ พอผม stop มันก็จะหยุด ขณะที่ผม start อยู่แล้วเป็นไงครับ มอเตอร์เรารับ load เกิน ก็คือไปฉุดน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าผมตัด overload เห็นไหมครับ มอเตอร์จะหยุดทันที นั่นหมายถึง overload ทำงาน นั่นหมายถึงเวลาเรารู้ว่า overload ทำงานแล้วเนี่ยต้องเอา load ออกจากสายพานนะครับ เพราะนั้นเราจะต้อง control น้ำหนักให้ดี ไม่ใช่เราบอกว่าเราตัก ถ่านหินเข้าไปในใน ในสายพานสิบ สิบกระบุง แล้วเกิด overload แสดงว่าสิบกระบุงนั้นทำให้มอเตอร์รับ load เกิน เราก็ต้องลดเหลือแปด แปดครั้งที่เข้าไปในสายพานแล้วก็ต้องหยุดรอให้ ถ่านหินนั้นเข้าไปใน โรงงานไฟฟ้าก่อนถึงจะใส่ตัวใหม่เข้าไป นี่คือหลักการของการใช้ overload นะครับ วิธีการติดตั้งอาจารย์ดูครับตัวนี้คือ overload ยกตัวอย่างสมมติว่า overload ของผมมอเตอร์ของผมกินกระแสสิบแอมป์เห็นไหมครับ ผมจะต้องตั้งที่ ศูนย์จุดเก้า ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม ศูนย์จุดเก้า ที่ตรงกับขีดของมัน เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อ overload เขาจะถามว่า จะเอา overload กี่แอมป์ครับอาจารย์ครับอยู่ดีเราบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยนะครับอย่างนั้นเราไม่ใช่เป็นช่างไฟฟ้าเราเป็นช่างเถอะ เวลาเขาถามว่า magnetic เราจะใช้ กี่แรงม้าเราก็ต้องดูแรงม้าที่เราไปควบคุมมอเตอร์ถ้าสิบแรงม้า magnetic ต้องเป็นสิบแรงม้านะครับ ไม่ใช่อยู่ดีเราไปใช้ แรงม้าที่ต่ำกว่า magnetic สมมติว่าเราควบคุมแปดแรงม้าแต่มอเตอร์เราสิบแรงม้า magnetic ก็พังครับหน้า contact มันทนกันไม่ได้ overload ก็เช่นเดียวกันเวลาเขาถาม เราก็ต้องดูกระแสที่มอเตอร์ถ้ากระแสสิบแอมป์เราก็ตั้งตั้งไว้ที่เก้าแอมป์เราก็บอกว่าซื้อ overload ประมาณแปดถึงสิบแอมป์นะครับเขาก็จะให้มา แต่ไม่ใช่ว่าเราไปตั้ง overload ถ้าตั้งมากไปกว่ามอเตอร์ทนได้มอเตอร์ก็ไหม้ ตั้งน้อยไปนั่นหมายถึงมอเตอร์ยังทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพเลยมันตัดก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการของการ ตั้ง overload นะครับแล้วก็วิธีการเลือกใช้ overload ด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับที่ ผมแสดงถึงการต่อวงจรนั้นท่านอาจารย์จะไปใช้สอนเด็กแล้วก็ไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้ นะครับฝากทุกๆท่านว่า นะครับ overload มีหน้าที่ป้องกันการรับโหลดเกิน ขอบพระคุณที่ติดตามผมนะครับแล้วก็ถ้าสนใจ ที่จะมาเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันของเรา ช่วงนี้เรามีทุนสำหรับนักเรียนที่จบม สาม ต้องการเรียนปวชสามปีกับเรานะครับไม่ต้องเสียค่าเทอม ไม่ต้องเสียค่าหอพักนะครับมาเรียนที่เราเลยนะครับเราจะเน้นปฏิบัติสี่วันทฤษฎีวันเดียวแล้วเน้นกับความรู้ในโลกของความเป็นจริงของอุตสาหกรรม แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับเราเรียนที่นี่เหมือนเรียนที่เยอรมันย้ำเลยนะครับเรียนที่นี่เหมือนเรียนที่เยอรมัน ฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับหรือนักเรียนที่เรียนม สี่ ไปแล้วแล้วปวดหัวหรือม ห้า ไปแล้วเรารับโอน มาเรียนในระดับปวชที่เราด้วยเหมือนกันนะครับเรารับสมัครทั้งภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง ภาคเรียนที่หนึ่งก็ถึงสิ้นเดือนพฤษภา ภาคเรียนที่สองก็ถึงสิ้นเดือนตุลา มาสมัครกับเรานะครับท่านก็จะเป็นคนเก่ง เหมือนช่างที่เยอรมันครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรายการของเราขอบคุณมากเลยครับ